Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ศูนย์บัญชาการกลางประกาศคงมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สองต่อไป กระทรวงศึกษาธิการเตือน สาม ข้อสำคัญสำหรับนักเรียนที่จะฉีดวัคซีน บุตรธิดาแรงงานที่ตกงานสามารถขอรับเงินช่วยเหลือการศึกษาได้ ให้ความรู้หลากหลายภาษาป้องกันสกัดกั้นโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร ศูนย์บัญชาการกลางประกาศคงมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สองต่อไป
ถึงแม้สถานการณ์โรคระบาดในไต้หวันจะคลี่คลายลง แต่ทว่ายังคงต้องเผชิญหน้ากับเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าอยู่ ศูนย์บัญชาการกลางประกาศขยายมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สองออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน โดยปัจจุบันสถานการณ์โรคระบาดในไต้หวันอยู่ในสถานะที่ควบคุมได้ พร้อมกันนี้ยังได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ พร้อมทั้งเตือนมายังประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคระบาด
กระทรวงศึกษาธิการเตือน สาม ข้อสำคัญสำหรับนักเรียนที่จะฉีดวัคซีน
นักเรียนมัธยมเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน กระทรวงศึกษาธิการเตือน นักเรียนสามารถลาหยุดได้ พร้อมทั้งเตือนมายังนักเรียน สาม ข้อ การฉีดวัคซีนใช้ระบบตามความสมัครใจ ผู้ปกครองสามารถประเมินและตัดสินใจได้ ข้อที่สอง นักเรียนต้องเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ว่านักเรียนคนใดจะตัดสินใจอย่างไร ก็ควรได้รับการเคารพ ข้อที่สาม ผู้ปกครองและนักเรียนต้องมีความรู้เกี่ยวกับวัคซีนที่เพียงพอ
บุตรธิดาแรงงานที่ตกงานสามารถขอรับเงินช่วยเหลือการศึกษาได้
ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดที่ทำให้ผู้ปกครองบางส่วนต้องเผชิญหน้ากับปัญหาตกงาน ประกอบกับลูกๆที่กำลังจะเปิดเทอม กระทรวงแรงงานจึงได้เปิดให้ลงทะเบียน ขอเงินสนับสนุนทางการศึกษาสำหรับแรงงานที่ตกงาน ไม่เพียงแต่เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ยังเป็นการช่วยเหลือเด็กนักเรียนให้เรียนได้อย่างสบายใจ ภาครัฐและเอกชนมาร่วมมือพิชิตสถานการณ์โรคระบาดไปด้วยกัน
ให้ความรู้หลากหลายภาษาป้องกันสกัดกั้นโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร
หลายเมืองในไต้หวันพบขนมเปี๊ยะเวียดนามที่มีส่วนประกอบของเชื้ออหิวาต์แอฟริกาในสุกร สำนักเกษตรเมืองไถหนานจึงได้จัดทำโปสเตอร์หลายภาษาเพื่อใช้ในการให้ความรู้แก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ โดยรัฐบาลจะยังคงร่วมมือกันทำอย่างเต็มที่เพื่อสกัดกั้นปัญหาโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ร่วมมือป้องกันและคุ้มครองอุตสาหกรรมของหมูในไต้หวัน